Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
ครับสวัสดีครับก็มาชมกันอีกหนึ่งพิมพ์นะครับก็พิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับพิมพ์ใหญ่เกรดทะลุซุ้มเนาะง่ายๆนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ศิลปะ สุโขทัยหรือเปล่านะครับก็ มันเยอะเยอะเหลือเกินนะครับเยอะจนจำไม่ไหวนะครับเราก็ดูเนื้อหานะครับพิมพ์ทรงมันโอเคอยู่แล้วนะครับเราก็ดูเนื้อหาความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย ซุ้มม้วนยุบแยกย่นหดเหี่ยวแห้งนะครับ เป็นธรรมชาตินะฮะ เนื้อนี้ก็เนื้อเหลืองนะครับเนื้อเหลืองหลังอักษรจีนอีกเช่นเคยนะครับส่วนใหญ่แล้วอักษรจีนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของคำมงคลทั้งสิ้นนะครับจะเป็นคำมงคลทั้งสิ้นนะครับ สวยงามนะครับเป็นแท่ง